มาจ้า มาเตรียมพี่น้อง ผักกูดนี่แหละเด็ดเสร็จแล้วว่าจะแกงหนอหรือจะจอหนอไม่ได้พี่น้อง ได้แล้วก็คือ เอาไปผัดหรือเอาไปคั่วพี่น้อง ใส่วุ้นเส้นใส่ไข่พี่น้องเพราะว่าชอบกินเนาะ คืออย่างนี้พี่น้องเอางี้กว่าคั่วผักกูด หรือผัดผักกูดพี่น้อง ก็จะใส่มีกระเทียมพี่น้อง กระเทียม โอ้ก็จะมีไข่นะใส่สองใบก็พอเมื่อวานกินไข่เยอะพี่น้องเมื่อวานกินไข่5 ใบ ไข่มะตูม2เมื่อวานก็ผัดกะหล่ำปีพี่น้องผัดกะหล่ำปีใส่ไข่ใส่วุ้นเส้นอีกเมื่อวานอ่ะ จะกินผัดวุ้นเส้นนะ4 วันติดกันแล้วพี่น้อง ใส่ไข่ใส่วุ้นเส้นอ่ะ4 วันแล้วจ้ะพี่น้อง วันนี้วันที่4แล้วอ่ะเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวจะเตรียมยาวๆนะเดี๋ยวพวกจะถ่ายยาวๆไปเลยพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะพาไปที่เตาเลย เตาเตรียมนั้นไว้แล้วพี่น้องเตรียมเตาอะไรนะเนี่ยจะไปงี้ไปได้ปะเนี่ย อ้าวเดี๋ยวให้รู้กันเลยว่าไปได้ไม่ได้พี่น้องอ้าว เตรียมพี่น้อง ไม่แบบว่าไม่ต้องเดินมาหลายรอบ ไม่ต้องเดินมาหลายรอบนะคะไม่ต้องเดินมาหลายรอบเด้อ ต้องเดินมาหลายรอบนะเบาเพลงให้หน่อยเด้อเบาเพลงให้หน่อยสักกำนึงกำเดียวก็เปิดเด้อไอ้ เราก็จะผัดน้องก็จะฟังเพลงพี่น้อง <laughs> แม่ปิดไปแล้วตอนนี้ขอให้แม่ปิดไปก่อน ขอให้แม่ปิดไปก่อนนะเพราะว่า ถ้าเอามีเสียงเพลงมีเสียงเพลง ของไผ่อ่ะของไอ้มาของไผ่ ปิดพี่หน่อยปิดพี่หน่อยกำเดียวไปได้ไอ้กำเดียวไปได้ มาถึงนี่เลยพี่น้องอ่ะเตรียม <laughs> ยกไปเลยพี่น้องยกไปเลยคือไม่ต้องไปไปมามา ยกไปเลยยกไปเลยจบข่าวนะพี่น้อง เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมาวางข้างบนพี่น้องอันนี้เมื่อกี้วางข้างล่างนะ วางข้างบนจะได้เห็นนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะได้เห็นเด้อเพราะมันจะคั่วผักกูดนะคะพี่น้อง คั่วผักกูด จะคั่วผักกูดพี่น้องคั่วผักกูดใส่ไข่ใส่วุ้นเส้นอีกนั่นแหละ กินคั่ว4 วันแล้วพี่น้อง คั่วผักกาดขาว ใส่วุ้นเส้น คั่วกะหล่ำใส่วุ้นเส้นพี่น้อง คือคั่วใส่วุ้นเส้นทุกวันน่ะแล้วก็ใส่ไข่ทุกวันเพราะชอบกินพี่น้อง อย่าลืมน้ำมันอีกแล้วพี่น้องลืมน้ำมันอีกแล้ว เพราะว่าปุ๊บปั๊บไงตอนแรกว่าจะจอ หรือจะแกงพี่น้อง จะจอหรือจะแกงก็ไม่ สองอย่างไม่ได้ทำเลยตัดสินใจดีกว่า คั่วใส่วุ้นเส้นพี่น้อง คั่วใส่วุ้นเส้นใส่ไข่จบข่าวเอาที่เราชอบดีกว่าเพราะมันกินจอบ่อยเนาะ กินจอบ่อย กินจอบ่อย เมื่อวันก่อนก็จอผักบุ้งเนาะ แต่อันนี้ก็บ่อยนั่นแหละแต่เป็นจังหวะเราชอบไงเมื่อวานกินทั้งวันพี่น้อง กินทั้งวันเลย เอากระเทียมใส่ก่อน